ร้านยะกังโภชนาเป็นร้านอาหารพื้นบ้านมื้อเช้าของชาวไทยมุสลิมที่อร่อยที่สุดขึ้นชื่อที่สุดเปิดมานานหลายปีที่สุดในย่านยะกังอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาลักษณะร้านเปิดโล่งเย็นสบายที่สำคัญคือสะอาดบริการไวเจ้าของร้านคุณมนาเซอแดรหรือว่ายาฮารี ให้การต้อนรับทักทายแสงเดือนและคณะอย่างเป็นกันเองพร้อมแนะนำเมนูเด็ดแกงมัสมันเป็ดเทศที่ได้รับรางวัลการันตีจากท่านผู้ว่านราธิวาสอีกด้วยนะคะต้องลองค่ะ ร้านยะกังโภชนานะคะขายอาหารเช้าพื้นเมืองมีทั้งแบบหิ้วกลับบ้านแล้วก็มีทั้งแบบนั่งทานที่นี่นะคะบรรยากาศภายในร้านนะคะนี่ตรงนี้จะเป็นจิบน้ําชากาแฟมีฝั่งชากาแฟได้ด้วยนะภายในร้านูสะอาดสะอาดนะคะมีคนมาซื้อเยอะด้วยว้าวบรรยากาศยามเชา้า ทักดีที่นาราพิว่าค่ะอิตาลีกิโกเองก์อันนี้ดากิวาก้นนีเสราติกิโกเองกนี่กุลาบสากุลาดักิงกุลาบสากุลาบุกุลาอ่านี่กุลาเซราติกุลาเซราตินี่นาซิกาบูนาซิกาบูค่ะขออนุญาตแปลเป็นไทยค่ะว่าอันนี้คืออะไรคะนี่คือปลาอินทรีทอดนะปลาอินทรีทอดอีกครั้งหนึ่งค่ะภาษามลายูคือ คือละอีกเจ็ดี่ยี่ก็เลยอันนี้คือเนื้อย่างเนื้อย่างค่ะไาริบากาอะไรนะไาริบากาดายิงบากาดายิบากาเสรารติโก้ยังค่ะเผ็ดทอดนะเผ็ดทอดเผ็ดทอดค่ะค่ะตอนนี้นัสิกราบูค่ะนัสิกราบูข้าวยำข้าวยำนัสิกราบูข้าวยำเวลาอ่าแกงมัสมันเนื้อค่ะแกงมัสมันเนื้อค่ะอ่าเวลาเวละภาษาวัวลาดากิ นี่วราสยาตี๊บแกงเป็ดเทศครับแกงมัสมั่นเป็ดเทศอ๋อโอเคค่ะประเดี๋นี้คือท่านเป็นเจ้าของร้านยะกังโพชนานะคะที่จังหวัดนครพิวาสท่านชื่อท่านอะไรคะขออน,นุญาตชื่อในในบัตรประชาชนมนาเซอานแดงมนาเซอานชื่อเล่นที่นี่เขออาเรียกยาฮารียาฮารีนะคะ,ะท่านจะเชิญชวน อจังหวัดอื่นๆภาคอื่นๆมาเที่ยวนาาที่ว่าแล้วก็มาที่ร้านท่านท่านเชิญชวนหน่อยค่ะขอเชิญชวนพี่น้องพี่น้องทุกท่านงานชทุกท่านงากต่างจังหวัดที่เดินทางมาจากนราธิว่านะขอ่วยมาอุ่นที่ร้านผมแยกกันพุชนามีการรับสเสมอครับค่ะยินดีต้อนรับนะคะที่นี่ร้านอาหารสะอาดมากๆเลยเดี๋ยวจะทานเผื่อทุกท่านนะคะ ในตู้วยนครับที่นี่ก็ทำพันใหญ่ออ๋กับขนมครกชื่ออะไรนะคะะตภาษาเตยโปงเตยโปงอเปะเตยโปงอเปะค่ะแล้วเนี่นี่ตัวฮาลาบอตัวฮาลาบอค่ะอันนี้คือเป็นถั่วเหลืองใช่ไหมคะอันนี้แมงแม่แปงมันแป้นั่นมันสับปะหลังอันนี้เข้าเข้าเจ้า สนตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนขนมพวกทางบ้านแสงเดือนเนาะขอบคุณนะคะเป็นขนมโบราณของที่นี่นะคะาาซอดะซูงะอ,อร่อยจริงๆซอดะซูงอ